เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อเห็นหูว่าบาดแล้วยางเร็วคักนะครับ ถือใจหลายถือใจหลายถือใจหลาย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ ตอนเย็นๆนะครับ น้องจันเจ้าก็ไปเดินเล่นมาครับแม่แม่ FC ครับ เกาเหลาก็ไปมาด้วยนะครับไปออกกำลังกายเหมือนกันลดน้ำหนัก โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อเห็นหูว่าบาดแล้วยางเร็วคักนะครับ อนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เรา เดินเสร็จเรียบร้อย เดินเล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อเรินก็ไปเดินกับลุงมาครับแม่ FC ครับ ออกกำลังกายนะครับผม ชายเดือนก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่เดือนส่วนน้องดาวมาอยู่ฝั่งพี่เดือนแทนนะครับ แล้วก็โซ่ยาวนะครับแม่ FC ให้น้องได้เดินเล่นนะครับโซ่ยาวมากนะครับ สุดรอกับค่ายใต้ซ่านอ่อยสุดรอเนี่ยเนาะ นะหันหลังให้หันหลังให้เครียดยังยีก
เฮ้ยอันนี้เก็บขยะทิ้ง เดี๋ยว เอานะ
ก็เลยก็จะเอา น้องดาวไปกลับที่นะเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นิ่งมากเห็นไหมครับไม่ไรกับพ่อเลินนะครับ แทนพ่อเลินมาอยู่กับขี้ดื้อ นะครับ
เอาละติพี่
ดูนะครับ มนมืดนะครับพวก <laughs> เตรียมตัวนะครับเข้าที่พักนะครับ ไป เฮ้ยลุงถือกันเจ้าอะไรไป <laughs> เด็กกวนน้อยๆก็เอาได้จันเจ้านี่ อาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำก่อนตอนเย็นนะ อาบเสาเที่ยงแรกยังวะ นะครับ อาบน้ำช่วยเดือนนะครับผม นอนอาบน้ำสบายใจนะครับน้องดาวครับ กินน้ำอยู่มาเดินนะคัดก่อน <laughs> เดินดูงานนะ ดูดักดูตูดนะเวลานอน แขนอันตันนี่นะครับ ดูนะครับแขนอันตันเลยครับแม่พี่ครับ ดี ดีฝุ่นเบื้องนอกสาว ดูนะครับอาบน้ำโชว์น้องยันเจ้าไปเลยนะครับ <laughs> ไม่มีกลัวน้ำนะน้องดาว นอนเล่นชิวๆ คัดเพื่อความหล่อของลูกชายนะครับแม่พี่ครับ เบิ่งมีการตีออกพออยู่เบิ่ง ถือใจหลายถือใจหลายถือใจหลาย <laughs> ทำปึ๊ดเลยนะเวลาขัดเสร็จ เงาวับนะครับน้องดาวนะครับ <coughs> นอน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  คือแห่งเดือนนี้ตัวใหญ่แห่งขัดโดนนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นก็ขัดเยอะขึ้นนะไม่เสียบ ขัดตัวขั้นทัวอยู่นะครับปักยางโดนแล้วนะครับ ดำปืดเลยนะน้องดาวอาบน้ำเสร็จนะ ก็เหลือขัดขาอีกนะแม่ตีครับ ล้างขาล้างแข้งอีกนะครับ ขัดงานะครับใช้ดินนะครับขัดงา ตอนนี้มองทางนี้นี่งา
ไม่ได้ซื้อกับข้าวมาได้นี่ว่าจะต้ม
มองงามองฝั่งนี้ยาวขึ้นเยอะมากนะครับน้องดาวงาน้องดาวนะ
เฮ้ยบน บนบน เฮ้ยบน
นั่น นี่หล่อมากครับ
บนบน ฮี
หล่อมากๆนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับให้น้องดาวได้พักผ่อนนะครับผมบ๊ายบาย